Yaris Ativ 1.2 Smart เข้าใหม่สีเทาดำนะครับ ตัวนี้โฉมนี้เป็นตัวรถครบรอบ 60 ปีนะครับ ออปชั่นครบครบนะครับ สีเทาดำสีหายาก สภาพสวยเลย บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ หน้าใหม่ล่าสุดสภาพนี้วัยรุ่นชอบมากนะครับ เป็นตัวรถที่บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีนะครับ นิยมสุดๆแล้วนะครับ มีเข้ามา 3 คันนะครับ สีเทาดำสีขาวและก็สีแดงนะครับ ผมบอกเลยว่าสีจี๊ดจ๊าดทุกคัน สภาพสวยทุกคัน ปี 22 23 24 นะครับ สวยๆ มีให้ทุกคันเลย มีแม้กระทั่งตัว luxury เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบทักรีบโทรมาเลย รถใหม่สภาพเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้นะครับ นี่คือ a t i v นะครับ รถอีโคคาร์เป็นน้ำมันดีไซน์สวย ออปชั่นครบแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มแค่ไหนนะครับ รถปี 22 นะครับ รถปี 22 ราคานะครับอยู่ 499,000 เท่านั้นนะครับ ราคาถูกสุดแล้วสำหรับล็อตนี้นะครับ และผมบอกเลยว่าออปชั่นครบขนาดนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สีเทาดำด้วยเป็นสีพิเศษหายากนะครับ บนท้องถนนนะครับ เรียกว่า 500 คันเนี่ยจะมีสักคันหนึ่งนะ ใครอยากได้รถ rare ที่แบบนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยเบอร์ 094 789 4848 นะครับ สวยงามน่าใช้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์บล็อกตัวนี้มีไฟทำให้ครบนะครับ ปลายดาบสมุไรสวยสันคมสภาพนี้นะครับ ผมบอกเลยงามมากนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ รถสวยออปชั่นครบนะครับ เห็นไหมครับ มีคำว่าครบรอบ 60 ปีนะครับ เนี่ย anniversary เห็นไหมนี่ครับแม็กสวยๆ ลายใบพัดสีดำ two-tone นะครับแม็กนะครับตัวนี้แม็กแท้ด้วยโรงงานนะครับ ยางก็ตรงปีตรงรุ่นเพิ่งเปลี่ยนมาครบๆนะครับ ยางเป็นมิตรต่อโลกด้วยเนาะ และที่สำคัญขอบ 16 สภาพสวยกริบระบบเบรก ABS 4ล้อมีให้ครบครบกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ สีเทาดำสวยเดิมเงางามนะรถสภาพสวยใสและที่ตีเลยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะกระจังหน้าหล่อๆโฉมหน้าแบบนี้ เรียกว่าสวยใสไร้รอยขีดข่วนนะครับรถเพิ่งเข้ามาลงเทรลเลอร์มาเมื่อกี้เลยนะครับ ซื้อมาล็อตนี้ประมาณ 5 คันนะครับ ติดจองไปแล้ว 2 เหลือ 3 นะครับนี่ล้อแม็กเดิมไม่เคยขึ้นฟุตบาทตกทุบล้อสภาพเดิมกระจกข้างหน้าของเดิมจากศูนย์นะครับนี่โตโยต้า เดิมๆนะครับกล้องเรดาร์มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ นี่แล้วดู นี่ครับ ภาษีพรบเปไม่ปล่อยให้ขาดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อยู่ใน 3 เดือนนะ ผมบอกเลยผมต่อให้หมดนะครับ ต่อให้หมดต่อให้ฟรีนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวตัวมีให้พร้อมหูจับมี smart ที่มาให้แล้วนะครับ นี่มีขีดๆแบบนี้คือ smart ที่กดแตะปุ๊บล็อกปั๊บได้เลยนะครับ ฟิล์มกรองแสงขนาด80 ติดมาแล้วทางซ้ายและขวาโครงสร้างเดิมนะครับ รถแบบนี้ไม่ต้องแกะดูเม็ดโอเม็ดอาร์หรอกครับ ผมบอกเลยว่าเดิมนะครับ นี่ไม่ต้องแกะดูเนี่ยเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแกะให้เสียกระดูกงูนะครับสันคมชัดเจนเสาบีเดิมนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมแน่นอนดูเบาะสิครับนี่ใหม่กริบ เบาะใหม่กริบนะครับ ยาริสเอทีฟนะครับตัว New 1.2 Smart ไม่ 26,000 โลเองนะครับรถปี 22 คิดดูครับโคตรใหม่โคตรกริบนะครับ สภาพเนียบๆเลยนะครับเบาะด้านหลังเนาะนี่กว้างโปร่งแบบนี้นะครับ เป็นลายกราฟิกนะครับลายกราฟิกสปอร์ตนะกว้างน่าใช้นะครับสันคมสภาพชัดเจนนะครับกระจกมองหลังนะครับ ในเรื่องของกระจกมองหลังเนี่ยผมบอกเลยติดฟิล์มกรองแสงมาครบๆเสาอากาศ shark fin ไฟท้ายเป็นแบบตัว เรียกว่า LED นะครับรมดำด้านในเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถด้วยนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายมีอยู่ที่รีโมทแล้วนะครับก็มีให้ครบแบบนี้นะครับสปอยเลอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบคล้ายแคมรี่เลยนะครับนี่เห็นไหมมีงอนนิดนึงนี่ตรงนี้ งอนขี้งอนของผู้หญิงเลยนะครับหยอกเล่นนะครับ <laughs> กล้องมีให้ครบนะครับกล้องถอยมีพร้อมจอก็มีให้ครบ ด้านในโคตรกว้างนะครับ465 ลิตรจุของได้เยอะมากนะครับตัวถัง body ต่างๆเดิมนะครับย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับชุดประยางมีให้ครบ สภาพสวยดีไซน์งามตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมๆซีลเดิมแบบนี้ไฟท้ายของแท้ไทยโคริโตะนะครับนี่ของแท้ แท้ทั้งคันเดิมทั้งคันนะครับไม่ซื้อได้ไงครับนี่เห็นไหม เดิมยันน็อตทุกจุดยันหัวน็อตเลยนะครับไล่ดูได้เลยโครงสร้างสวยงามนะครับใครสนใจคันนี้รีบทักหาโทรหาเลยนะครับเอทีฟนะครับปี22ไมล์ 20,000 กิโล เปิดประตูดูทุกบานไล่ดูจุดนะนี่ครับสภาพเหมือนใหม่ กิ๊บๆเลย เอาง่ายได้รถป้ายแดงไปใช้นะครับไม่ต้องออก 6-7 แสนวันนี้เอาไป 499,000 กระจกปรับพับไฟฟ้า3ทางนะครับ แล้วก็มีที่วางกันน้ำให้ครบพวงมาลัยนะครับมีปรับโหมดต่างๆได้โหมดใดก็มีให้ครบ แล้วก็ผมบอกเลยว่าจอใหญ่ๆแบบนี้ touch screen ได้ push start ได้มาครบนะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆ fast charge มีให้เกียร์ออโต้เบรกมือ manual นะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเลขไมล์เท่าไหร่มาดูกันไมล์จริงหรือเปล่า เราไม่มีหลอกอยู่แล้วนะครับ มาตรฐานเรามีนะครับ welcome มาแล้วนะครับ จอสวยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไมล์ 26,000 โลนะครับ ตัวนี้จะต้องไปเข้าไปเช็คนะนี่ถุงแจ้งว่าถุงลมนิรภัยขัดข้องเนาะก็น่าจะมีการปิด off ไว้นะครับตั้งค่าไว้นะครับ เข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้พร้อมๆนะครับ กล้องบอกองศากันเลี้ยวพร้อมเลยโอเคสวยงามนะครับสวยงามนะครับ โอเคนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจัดการให้ดูแลให้ทั้งหมดนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับกล้องบันทึกหน้ามีให้กล้องเรดาร์ก็มีให้นะครับ กล้องจะเป็นกล้องบันทึกหน้าแล้วก็มีครบเลยโอเคสวยเดิมเงางามนะครับเซ็นเซอร์กันชนหน้าก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ มีให้ครบนะ ระบบการออกต้องเลนก็มีให้ปุ่ม auto off ก็มีครบนะครับโอ้สวยงามนะครับ 499,000 เท่านั้นเองนะครับคุ้มมากนะครับ นี่ครับเวลาสตาร์ทเห็นไหมมันจะมีไฟ daytime เป็นแสงสีขาวแบบนี้สวยๆหล่อๆเลยนะครับ สนใจออกรถมือสองนะครับรถเก๋งนะทุกรุ่นทุกแบบเลยเป้มีครบหมดนะครับโทรมาได้เลย โทรมาได้เลยที่เบอร์ 094 789 4848 นะครับฝาเดิมแท้นะครับนี่ ฝาเดิมแท้สีเดิมแท้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับโครงสร้างเดิมหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมๆนะครับตาปั๊มโตโยต้านี่ครับอยู่ครบนะสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับคานงคานหน้าเดิมรถเครื่องแบบโอ้โหใหม่กริบเลยเอาง่ายๆใหม่กริบนะครับดูนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบโตโยต้ามอเตอร์นี่ครับ เลขเฟรมเลขเครื่องอยู่ครบนะครับแก้มต่างสภาพเดิมกระโหลกซ้ายขวาเดิม อ่ะคันนี้นะครับปรับเรื่องหัวฉีดมาใหม่ด้วยนะครับเป็นตัว IE นะตัวนี้นะครับฉีดเป็นฝอยขึ้นอัตราแรงต้นดีขึ้นและก็ที่สำคัญนะคือผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แรงขึ้นประหยัดขึ้นออปชั่นครบปีใหม่ด้วยนะครับครบแบบนี้ใครสนใจแอดไลน์มาทักมาได้ สนใจติดต่อนะครับเอทีฟสวยๆแบบนี้นะครับเป้มีให้เลือกเยอะนะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 นะครับเป้นะครับเพชรยนต์รถมือสองนะครับเป็นช่างเนาะรับตรวจรถรับดูรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถที่ขายทุกคันเกรด A ทุกคันแบบนี้อยากได้รถสวยๆสักคันแบบนี้ติดต่อมาได้เลยครับผมย้ำเลยนะแอดไลน์มาทักมาได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันที่ขายสภาพเดิมสวยเงางามแน่นอนวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ